เลยครับเด็กๆมาขึ้นมา เชิญค่ะอ่ะอุ่นลองก่อนให้น้องดู อิง หนูลุกลุกมานี่เลยมาลุกมา นู่นดูพี่นู่นดูพี่นู่นอ่าเดี๋ยวไปต่อนู่นอ่ะอุ่นมา อ่าไป ปี อ่าอิงอันมา นี่ มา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  มามา มา ใจเย็นอ่าไปใหม่แถวแถวเข้าแถว นี่โอ้จำจอง
โอ้ย ค่อยๆลูกค่อยๆค่อย
เออค่อยๆอ่ะว้า นี
ๆนี่อันค่อยๆขึ้นลูกจะหงายหลังลงมา
่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นะหนูอยู่ตรงเนี้ย
กิ้งลงมาเลย ตัวมันกลมไงตัวมันกลมเอาใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ย